เสียงทีวีถูกปิดลงอย่างกระทันหันความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงพูดในรายการข่าวรีโมทถูกวางลงบนโต๊ะด้วยแรงที่ไม่ได้ดังมากแต่หนักพอจะทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกกดลงชายคนนั้นไม่หันมามองฉันในทันทีเขานั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแข็งและเย็นชา ออกไป คำนั้นสั้นมากแต่หนักยิ่งกว่าประโยคยาวๆทั้งหมดที่เคยได้ยินฉันไม่ถามเหตุผลไม่โต้เถียงไม่ร้องขอแม้ในใจจะสั่นไหวจนแทบยืนไม่อยู่ฉันรู้ดีว่าถ้าพูดอะไรออกไปทุกอย่างอาจแย่ลงกว่าเดิมฉันลุกขึ้นอย่างช้าๆเก็บเสื้อผ้าไม่กี่ชิ้นที่เป็นของฉันใส่กระเป๋าผ้าใบเล็กใส่รองเท้าโดยไม่แม้แต่จะผูกเชือกให้แน่นแล้วเดินออกจากบ้านหลังนั้นโดยไม่หันกลับไปมอง ประตูปิดลงเบื้องหลังเสียงคลิกเบาๆของกลอนประตูดังชัดในความเงียบของค่ำคืน ฉันยืนอยู่หน้าบ้านไม่กี่วินาทีก่อนจะก้าวเดินไปตามถนนที่คุ้นเคยแต่ในคืนนั้นมันดูยาวและว่างเปล่าเป็นพิเศษแสงไฟถนนส่องลงบนพื้นซีเมนต์ที่เปียกชื้นจากฝนก่อนหน้าฉันเดินไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ปลายทางรู้แค่ว่าฉันไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้อีกต่อไป ฉันหยุดนั่งที่ป้ายรถเมล์เก่าๆแห่งหนึ่งมา นั่งเย็นเฉียบจนทำให้ฉัน ต้องกอดตัวเองแน่นรถแล่นผ่านไปมาผู้คนบางส่วนมองฉันด้วยสายตาสงสารบางคนไม่มองเลยฉันพยายามกลั้นน้ำตาไม่ใช่เพราะฉันเข้มแข็งแต่เพราะฉันเหนื่อยเกินกว่าจะร้องไห้ฉันนั่งเงียบๆฟังเสียงเมืองในยามค่ำคืนและคิดถึงคำถามเดียวที่วงเวียนอยู่ในหัว ฉันทำอะไรผิด รุ่งเช้ามาถึงอย่างเชื่องช้าแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านเมฆสีเทาฉันยังอยู่ที่ป้ายรถเมล์เดิม หลังแทบไม่ได้หลับความหิวเริ่มทำให้ท้องปวดแต่ความกลัวและความสับสนกลับชัดเจนกว่าฉันกำลังคิดว่าจะไปที่ไหนต่อดีเมื่อเสียงรถยนต์คันหนึ่งชะลอจอดอยู่ตรงหน้า รถสีดำสะอาดตาไม่ใช่รถหรูหราเกินจริงแต่ดูแตกต่างจากรถคันอื่นบนถนนประตูรถเปิดออกชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเข้มก้าวลงมาท่าทางของเขาสงบสุขุมและมั่นคงเขามองมาที่ฉันตรงๆราวกับรู้จักฉันมานานทั้งที่ฉันไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน คุณคือใช่ไหม เขาเรียกชื่อฉันอย่างถูกต้องทุกพยางค์ หัวใจฉันเต้นแรงฉันลุกขึ้นยืนโดยอัตโนมัติถามด้วยเสียงแผ่วว่า เขาเป็นใครและต้องการอะไรจากฉันเขาไม่ตอบคำถามทั้งหมดเพียงบอกว่าเขาอยากคุยและขอให้ฉันไว้ใจเขาสักครั้งน้ำเสียงของเขาไม่ได้บังคับแต่หนักแน่นพอจะทำให้ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจขึ้นรถไปกับเขาเพราะในตอนนั้นฉันแทบไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ภายในรถเงียบมีเพียงเสียงเครื่องยนต์เบาๆเขาเริ่มพูดระหว่างขับรถไปอย่างช้าๆเขารู้เรื่องชีวิตของฉันมากกว่าที่ฉันคาดคิดเขารู้ว่าฉันอยู่กับใครทำงานอะไรและรู้ด้วยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นฉันนั่งฟังด้วยความตกใจน้ำตาค่อยๆไหลโดยไม่รู้ตัวเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันคิดว่าชีวิตของฉันเล็กเกินไปจะมีใครสังเกตเห็น เขาเล่าว่าเขาเฝ้าดูเรื่องนี้มานานไม่ใช่เพราะความอยากรู้อยากอยากเห็นแต่เพราะเขาเคยเห็นรูปแบบเดียวกันนี้มาก่อนการควบคุมการทำให้คนหนึ่งรู้สึกไร้ค่าจนไม่กล้าตั้งคำถามเขาบอกว่าความเงียบของฉันไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันเป็นสัญญาณของคนที่ถูกกดทับมานานเกินไป รถพาฉันไปยังอาคารหลังหนึ่งที่ดูเรียบง่ายแต่มั่นคงเขาพาฉันเข้าไปในห้องที่มีหน้าต่างบานใหญ่แสงแดดส่องเข้ามาอย่างอบอุ่นเขาบอกให้ฉันนั่งลงแล้ววางแฟ้มเอกสารหนาไว้ตรงหน้า ในแฟ้มนั้นคือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับชีวิตของฉันตั้งแต่เรื่องที่ฉันไม่เคยรู้ไปจนถึงเรื่องที่ฉันเคยสงสัยแต่ไม่กล้าถามฉันไม่ใช่คนที่ไร้ความสามารถอย่างที่ถูกบอกซ้ำๆหลายปีฉันมีสิทธิ์มีทางเลือกและมีโอกาสที่ถูกปิดกั้นไว้โดยใครบางคนอย่างตั้งใจน้ำตาฉันไหลไม่หยุดไม่ใช่เพราะเสียใจแต่เพราะความจริงมันเจ็บและโล่งใจในเวลาเดียวกัน ชายคนนั้นบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการให้ฉันแก้แค้นเขาไม่ต้องการให้ฉันเกลียดใครเขาเพียงต้องการให้ฉันได้รู้ความจริงเพื่อจะได้ตัดสินใจด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาย้ำว่าทางข้างหน้าจะไม่ง่ายแต่ฉันจะไม่ต้องเดินไปในความมืดอีกต่อไป วันนั้นฉันออกจากอาคารพร้อมกับเอกสารในมือและความรู้สึกใหม่ ที่ไม่คุ้นเคยนั่นคือความหวังมันไม่ใช่ความหวังที่ยิ่งใหญ่หรือสวยงามแต่มันเป็นความหวังเล็กๆที่มั่นคงฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างช้าๆหางานใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่และค่อยๆสร้างตัวตนที่ฉันไม่เคยได้รับอนุญาตให้เป็นมาก่อน หลายเดือนผ่านไปฉันยืนอยู่หน้าทีวีเครื่องหนึ่งในสตูดิโอเล็กๆไฟส่องมาที่หน้าฉันไม่ได้เป็นคนดูอีกต่อไปแต่เป็นคนพูดฉันเล่าเรื่องของตัวเองด้วยเสียงนิ่งชัดเจนและไม่สั่นไหวฉันเล่าเพื่อคนที่เคยถูกสั่งให้ออกไปเคยถูกทำให้เงียบและเคยเชื่อว่าตัวเองไม่มีค่า ที่ไหนสักแห่งชายคนนั้นอาจนั่งดูฉันอยู่หน้าทีวีเครื่องเดียวกันกับที่เขาเคยปิดใส่หน้าฉันและครั้งนี้เขาไม่สามารถปิดเสียงฉันได้อีกต่อไปเพราะความเงียบในวันนั้นไม่ได้ทำลายฉันแต่มันพาฉันไปสู่วันที่ฉันได้ยืนอยู่ด้วยเสียงของตัวเองอย่างแท้จริง